สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ชมคลิป วิดีโอประกาศขายรถตักล้อยางกันอยู่นะครับเอลออน เป็นยี่ห้อโคมัตสุนะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่งนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ตักขึ้นรถพ่วงข้อเกษตรสูงๆได้เลยนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับตู้แอร์เป็นแอร์เย็นนะครับพร้อมใช้นะครับเครื่องยนต์ก็ดีนะครับแน่นๆฟิตๆนะครับ เสียงดังไม่ผิดหูนะครับดังเพราะอยู่นะครับเครื่องดีเลยครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าก็จะเห็นในช่วง ผ้าที่วิ่งทำงานนะครับก็ได้ ทำการ test ให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะครับก็จะเป็นวิดีโอนะครับ สนใจก็มาดูรถกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่งนะครับอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ หกแสนแปดหมื่น นะครับ สภาพพร้อมใช้ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่งนะครับแขนยาว เครื่องยนต์คือการันตีนะครับเสียงเพราะมากๆนะครับเสียงดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ปล่อยเสียงไปให้คุณลูกค้าได้ได้ฟังกันนะครับเพราะว่าก็จะ ให้ข้อมูลและรายละเอียดทางเสียงภาคพูดนี้นะครับ ถ้าเปิดเปิดปล่อยเสียงเครื่องยนต์ออกไปนะครับก็จะไปรบกวนในการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ แต่การันตีว่าเครื่องดีมากครับ ระบบทุกอย่างทำงานได้ปกติระบบไฮดรอลิกก็ไวอยู่นะครับตู้แอร์เป็นแอร์เย็นๆเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับสนใจจะ add ไลน์ทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็ทักทายเข้ามาครับ มีรถเทรลเลอร์รถ สไลด์นะครับจัดส่งได้ถึงบ้านนะครับคุณลูกค้าสนใจก็ ทักทายเข้ามานะครับราคา หกแสนแปดหมื่น นี่เป็นราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่งนะครับยังทำงานไวๆกันอยู่เลยนะครับ สภาพสวยนะครับ สนใจจะซื้อกันแบบกลางอากาศก็ได้นะครับเดี๋ยวจัดส่งขึ้นรถสไลด์ถึงหัวบันไดบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับ รอรับปลายทางได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่สะดวกในการเดินทางนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย พันกิโลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสานและก็อีกหลายๆภาคนะครับที่กด ติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับ ก็สำหรับช่องทางนี้ก็จะมีประกาศขายเครื่องมือหนักกันอยู่ประมาณนี้นะครับมีเป็นรถตักรถแบ็คโฮรถสิบล้อหกล้อรถดัมอะไรประมาณนี้รถพ่วงนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้นะครับเวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับก็จะไปเด้งแจ้งเตือนที่เครื่องของคุณลูกค้านะครับ เผื่อท่านนั้นกำลังมองหาเครื่องจักรชนิดต่างๆไปใช้งานอยู่นะครับก็จะพบเห็นก่อนท่านอื่นนะครับถ้าเกิดว่าท่านนั้นได้กดติดตามไว้นะครับ สำหรับช่อง YouTube นะครับก็ชมกันได้ทั่วโลกนะครับ อยู่ต่างประเทศก็แอดไลน์เข้ามานะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ช่องทางไลน์ก็คือ พูดคุยกันได้ทั่วทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือ YouTube ก็ทักทายเข้ามาได้ครับ ช่องทางทางช่องทางของ YouTube ก็มีช่อง พูดคุยได้นะครับ สนใจจะสอบถามรายละเอียดหรือข้องใจในเคสไหนๆเคสต่างๆนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ราคาตัวนี้ก็อัปเดตล่าสุดก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่ง นะครับ สภาพพร้อมใช้ ตักขึ้นรถพ่วงสูงๆได้เลยนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หกแสนแปดหมื่น นี้เป็นราคาที่ซื้อได้เลยนะครับ พร้อมใช้นะครับ ก็แจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับ รายละเอียดโดยรวมของรถนะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นที่น่าติติกันนะครับ ก็แจ้งให้ทราบก็ส่วนที่ด้อยๆก็ จะเป็นยางหลังสองเส้นซ้ายขวานะครับ ก็จะเก่าหน่อยนะครับ แต่ยางหน้าคือค่อนข้างใหม่นะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็ไม่มีรั่วไหลเลยนะครับ เอวก็ยังแน่นๆกันอยู่นะครับ เป็นของโคมัตสุนะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่งนะครับ ใช้งานได้อย่างว่องไวนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ใช้ตักข้าวอยู่ท่าข้าวนะครับ โรงสีบ้างท่าข้าวบ้างที่ตากข้าวบ้างนะครับ ก็ทำงานอยู่ปกตินะครับ อัปเดตราคาล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่ง นะครับ สำหรับการโฆษณาขายรถตักนะครับ ก็สำหรับทางช่องทางของ YouTube ก็น่าจะเหมาะสมสุดๆนะครับ เพราะว่าได้รับชมวิดีโอกันแบบ แบบ ยาวๆได้นะครับ ดูกันตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ก็เป็นวิดีโอยาวๆได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกในการรับชมการตัดสินใจนะครับ เพราะจะเห็นท่วงท่าของการวิ่งและการทำงานชัดเจนนะครับ คลิปที่ผ่านมาก็มีประกาศขายอยู่คัน คันนี้ก็ประกาศขายอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ แต่อัปเดตราคาล่าสุดลงมาเหลือ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็ประกาศขายกันอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทก็มีคันหนึ่งนะครับ ลูกค้ากดย้อนหลังไปก็จะเจออีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ราคาประกาศขายกันอยู่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ เป็น ดับเบิลยู เอ สองร้อยขีดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ อีกคลิปหนึ่งคันหลังนะครับ แต่ส่วนคันนี้เป็น ดับเบิลยู เอ สามร้อยขีดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สภาพก็ยังทำงานได้อย่างว่องไวอยู่นะครับ ก็จำเป็นต้องลงใหม่นะครับ เพราะมีการอัปเดตราคากันใหม่อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับ เพราะมาคลิปที่แล้วสำหรับคันนี้ก็ลงประกาศไป เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ อัปเดตใหม่ราคา หกแสนแปดหมื่น นี่เป็นราคาที่คุณลูกค้าซื้อได้เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ มีด้อยอยู่ยางแค่ข้างหลังสองเส้นนะครับ อื่นๆก็โอเคหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกตู้แอร์ น้ำมันไม่มีรั่วเลยนะครับ ระบบไฮดรอลิก ระบบ control ก็น้ำมันไม่มีรั่วไหลนะครับคุณลูกค้ารับไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อกันมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อแล้วมีไลน์ได้ก็ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งที่โทรติดต่อได้ก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube หรือ Facebook นะครับ เผื่อว่าท่านนั้นชอบดู งานวิดีโอแบบประเภทเครื่องจักรหนักต่างๆนะครับ ก็จะไม่ผิดหวังนะครับ ก็จะมานำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสิบล้อหกล้อรถพ่วง รถตักอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่เลยครับ ทรงสวยๆนะครับ ไม่ผิดหวังสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ขอขอจบวิดีโอแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านไว้ณที่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ